ใครเคยเห็นมังคุดแบบนี้บ้างคุณดูดิก้นจะเป็นแหลมๆนะมันจะเหมือนมังคุดทั่วไปไหมที่เราเคยกินนะครับคุณมาดูตรงนี้แล้วก็มังคุดทั่วไปอ่ะนับตรงนี้ว่ามันมีกี่อันก็จะมีเม็ดเท่านั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าแหลมทุกผลปลายผลเขาจะแหลมทรงเขาจะมีก้นแหลมๆออกมาเนี่ยบอกทีว่าคุณเคยเห็นมังคุดชนิดนี้ไหมและดูจากจังหวัดอะไรนะครับเห็นไหมปลายผลแบบนี้ใครเคยกินบ้างนับนะกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนะหนึ่งจะมีเจ็ดเม็ดเหมือนมังคุดทั่วไปที่เรากินไหม อ่ะอันนี้ปอกแบบนี้เลยอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับหนึ่งสอง นี่ นี่กดอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็จะได้มังคุดมาเป็นแบบนี้นี่มังคุดที่มีปุ่มกดนี่เอง <laughs> นะครับมังคุดที่มีปุ่มกดนี่เองนี่นี่ได้เจ็ดนะดูดิถือว่าเป็นผลไม้แปลกเลยมังคุดอ่ะคือมันจะไม่กลายพันธุ์คุณกินเสร็จปุ๊บคุณก็เอาเม็ดไปปลูกมันก็ไม่กลายพันธุ์ออกมาอะไรก็คือมังคุดมังคุดแต่ถ้าเรากินทุเรียนเนี่ยกลายพันธุ์เพราะว่าเกิดการกระจายตัวทางพันธุกรรมเพราะมันเกิดการผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียมังคุดในประเทศไทยมีสายพันธุ์เดียว คือมังคุดพันธุ์พื้นเมือง แม้ว่าเราจะเอาเม็ดไปปลูกเนี่ย มันก็ไม่กลายพันธุ์
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามังคุดเกิด การพัฒนาผลจากฐานรองดอกคือไม่ได้อาศัยการผสม เกสรของตัวผู้ตัวเมียคุณเอาไปปลูกไม่มีการกระจายพันธุกรรมเพราะว่าการเจริญเติบโตเกิดจากฐานรองดอกที่ไม่อาศัยเกสรตัวผู้ตัวเมียก่อนชิมบอกก่อนเออชื่อไม่รับรีวิวใดทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเออเออสดชื่นอุดหนุนมาจากเกษตรกรทั่วประเทศอุดหนุนทุกวันและเออสดชื่นไม่มีการขายสิ่งใดในโลกใบนี้ถ้าเห็นวิดีโอของเออสดชื่นที่เพจอื่นในการเอาไปขายต้นพันธุ์นั่นแสดงว่ามิจฉาชีพขโมยวิดีโอไปเอาไปปลอมเพจส่วนที่เออสดชื่นไปห้ามซื้อห้ามโอนเด็ดขาดทรงผลจะยาวแล้วแล้วแล้วพอทรงผลมันยาวใช่ไหม เห็นไหม เนื้อมันก็ยาว ล่ะ ทรงผลยาวเนื้อมันก็ยาวรู้บ่นะให้เธอ ลงรองกันค่ะ อืม มันคืออะไรรู้ไหม มันคือมังคุดมังคุดก็มีความ เปรี้ยวหวานเนี่ยมันน่าจะเป็นมังคุดต่างประเทศนะครับเท่าเท่าที่ผมคิดว่านะใครมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับมังคุดจากอินโดหรือมังคุดสมาร์เตอร์บอกแล้วสดชื่นทีอันนี้ผมก็อุดหนุนเขามาอีกทีนึง เห็นว่ามันแปลกดีก็เอามาให้ทุกคนได้ดูครับมังคุดผมอุดหนุนมาจากพี่นพดล นะครับจากเบตงนะครับเขาไปเจอมาเขาก็อุดหนุนมาแล้วผมก็อุดหนุนเขาต่อมาอีกทีบอกว่าผมไม่เคยกินพันธุ์นี้ก็ให้ทุกคนสดชื่น